สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทั้งหมดหนึ่งหมื่นสองพันบาท นี่จ้ะ
เดี๋ยวนะคะคุณดา
มีอะไรอีก
ตอนที่หนูมาสมัครงานครูฟูบอกว่าให้เงินเดือนหนึ่งหมื่นสองพันบาท แต่นี่มาแค่สองพันเองนะคะ
ฉันรู้แล้ว แต่นี่เธอเพิ่งทำงานเป็นเดือนแรก เอาไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
แต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ หนูตั้งใจทำงานแทบตาย แต่ว่าได้แค่เนี้ย หนูไม่เข้าใจ
ดูปากซะนะ นี่คือค่าน้ำร้อนน้ำชา เข้าใจไหม
ค่าน้ำร้อนน้ำชา หนูไม่เข้าใจครูดาให้เงินหนูโค้ดๆเถอะนะคะ หนูจะต้องส่งเงินไปให้พ่อแม่ พ่อหนูกำลังป่วยครูดาให้เงินหนูเถอะนะคะ นะคะ
โอ๊ย แรงงานต่างด้าวอย่างแก จะเอาเงินอะไรเยอะแยะ รำคาญ
เราจะเอาเงินที่ไหนส่งให้พ่อเนี่ย อ๋อสองพัน
เอ่อ แนทเดี๋ยวผมขอกาแฟให้ผมแก้วหนึ่งนะ
ได้ค่ะ
ฉันขอด้วยนะ
ค่ะ
นี่ วันนี้แนทเขาเป็นอะไรอะดูแปลกๆวันนี้เงินเดือนเข้าไม่ใช่เหรอทำไมดูไม่ดีอกดีใจเลย เป็นไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะบอสไม่มีอะไร
ครับ
ค่ะ
กาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบใจนะ
โอ๊ยนางแนท นี่กาแฟหรือน้ำล้างเท้าเนี่ย
นั่นน่ะสิทำไมชงแย่แบบนี้เนี่ยปกติเธอก็ชงดีไม่ใช่เหรอ
ก็ได้เงินไม่ครบ ก็ทำงานแย่ตามเงินเดือนค่ะคุณฟุ
ฮะ นี่เธอพูดว่าอะไรนะ
เออ
นี่นี่นี่ เจ้านายบอกว่ารสชาติไม่ได้เรื่อง ยังยืนเฉยอยู่ได้ รีบไปชงมาใหม่เลยปะ
เออไม่ต้องแล้วนะ ผมไม่กินละมีอะไรไปทำก็ไปทำไป
ค่ะ
นางแนท
โอ๊ย คุณดา คุณดาต่อหนูทำไมคะ หนูเจ็บนะ
แกสมควรโดนตบแล้วนางแนท เมื่อกี้แกตั้งใจฟ้องคุณฟุกใช่ไหม
ก็หนูถูกคุณดาโกงอ่ะ หนูก็แค่อยากได้เงินของหนูอ่ะ
ฉันมีทางเลือกให้แกสองทางนะ ข้อแรก แกออกไปหางานทำใหม่ไป แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ข้อสอง อยู่ที่นี่ มีบ้านอยู่ มีข้าวกิน แต่เงินไม่ได้ครบตามจำนวน แกเลือกเอา อ๋อ และอย่าง แกอย่าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคุณฟุกนะ ถ้าคุณฟุกรู้ แกตายแน่นางต่างด้าว
อืม ดา รู้สึกว่าหมู่นี้แนทก็ทำตัวแปลกๆไปนะ
แปลกยังไงคะ
ไม่รู้สิ เหมือนศักยภาพในการทำงานของเขาลดลง แรกๆมาทำงานก็ขยันแล้วก็ทำงานได้ดีด้วย แต่ไม่รู้ทำไมหลังจากเงินเดือนออก เขาก็เปลี่ยนไปคนละคนเลย
อาจเป็นเพราะว่าเธอได้รับเงินเดือนแล้ว ก็เลยไม่สนใจการทำงานมั้งคะ
ก็อาจจะใช่นะ
งั้นให้ไล่ออกไปเลยดีไหมคะ
ใจเย็นก่อนครับ ผมขอดูถึงสิ้นเดือนนี้ก่อน
ได้ค่ะคุณฟุก งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณฟุ๊ก
เดี๋ยวนะคะคุณฟุก คุณฟุกเรียกแนทมาทำไมคะ
ก็ให้เงินเดือนไงครับ วันนี้เงินเดือนออกไม่ใช่เหรอ
อ้าว ทุกทีอ่ะคุณฟุกให้ดิฉันเป็นคนให้นะคะ
นี่ครับ เงินเดือน
ขอบคุณค่ะคุณฟุ๊ก โห เดี๋ยวนะคะ ทำไมเงินมันเยอะขนาดนี้ล่ะคะคุณฟุ๊ก
เยอะขนาดเนี้ยหมายความว่าไง
ก็ในซอยเนี้ย มีเงินอยู่ตั้งหลายหมื่นเลยนะคะ
หลายหมื่น คุณฟุก คุณฟุกให้ผิดซองหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกครับ ซองนั้นคือเงินเดือนของแนทจริงๆ ส่วนนี้ของคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ไล่ออก ไล่ดิฉันออกเรื่องอะไรอะคะ
ก็เรื่องที่คุณยักยอกเงินแม่บ้านยังไงล่ะครับ
อะไรนะคะ นี่นางแนท แกฟ้องคุณฟุกเหรอ
แนทเขาไม่ได้เป็นคนบอกผมหรอกครับ
ถ้ามันไม่บอกแล้วคุณฟุกรู้ได้ไงคะ
ผมได้ยินที่คุณคุยโทรศัพท์กับเจ้าหนี้ไงครับ
ว่าไงนะคะ คุณฟุกได้ยินทุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมเลี้ยงงูพิษไว้ข้างตัว
ฮัลโหล
ใกล้สิ้นเดือนแล้ว อย่าลืมเงินที่จะต้องจ่ายด้วยล่ะคุณดา
ฉันรู้แล้วนะไม่ต้องห่วง ฉันมีเงินจ่ายให้แกทุกเดือนก็แล้วกันนะ
ไม่ลืมก็ดีละ ผมแค่โทรมาเตือนเฉย
นางแนท ฉันต้องขอโทษแกด้วยนะ ที่หักเงินเดือนแกทุกเดือน
แบบนี้นี่เองสินะ คุณไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ผมไล่คุณออก
ไม่นะคะคุณฟุก คุณฟุกไล่ดิฉันออกไม่ได้นะคะ คุณฟุกคะ
ทำไมผมจะไล่ออกไม่ได้ คุณรีบไปซะ ก่อนที่ผมจะแจ้งความ
คุณฟุกคะ
ไปสิ แนท ต่อไปนี้ไม่มีใครมาเอาเปรียบเธอแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณฟุ๊กที่ช่วยทวงเงินคืนให้หนูอะค่ะ หนูจะได้มีเงินส่งให้พ่อแม่แล้วค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ